สวัสดีทั้งผู้เล่นใหม่แล้วก็ผู้เล่นเก่านะครับ ใครที่กำลังหาแนวทาง Ragnarok Origin อยู่นะครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง โฟร์ เอ็ม Channel นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เผื่อว่ามีคลิปคอนเทนต์อะไรใหม่ๆนะครับ เราจะได้ไม่พลาดข่าวสารนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเอ็มเนี่ยก็จะมาพูดถึงอาชีพ Rune Knight นะครับเพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยคลาสสามใกล้จะเข้ามาแล้วนะครับแต่ว่าจะเป็นคลาสสามของอาชีพสายหนึ่งเท่านั้น อาชีพสายสองเนี่ยจะยังไม่ได้เข้ามานะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเลยนะครับตัวคลิปวิดีโอเนี่ยผมจะเน้นไปในเรื่องของระบบใหม่เช่น Stargazing นะครับผมแล้วก็ระบบตัวต่อหรือว่าจิ๊กซอว์นั่นเองนะครับเพราะว่าในเรื่องของพวกเฟืองหรือว่า rune นะปัจจุบันทางเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันเนี่ยนะครับมันยังไม่มีของอาชีพคลาสสามโดยเฉพาะ ซึ่งมันจะเพิ่มมาในระบบใหม่นะครับดังนั้นในคลิปนี้นะครับเราจะไปดูกันว่าในคลาสสามนะครับผมแต่ละอาชีพมีอะไรบ้าง และในคลิปนี้เป็นของ Rune Knight นั่นเองครับ สำหรับใครนะครับที่ยังไม่รู้เรื่องระบบ Stargazing แล้วก็ระบบ Energy Matrix หรือว่า Jigsaw เนี่ยก็สามารถดูคลิปวิดีโอย้อนหลังภายในช่องของผมได้เลยนะครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะไปดูกันนะครับว่าความสามารถที่เพิ่มเข้ามาในคลาสสามในตัวต่อ Jigsaw กับ Stargazing มันคืออะไรบ้างนะครับ เอาล่ะเราจะพูดทีละส่วนนะครับ เราจะไปดูในส่วนของ Stargazing นะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับขออนุญาตพูดคร่าวๆสำหรับคนที่เข้ามาแล้วแล้วขี้เกียจที่จะไปดูคลิปวิดีโอย้อนหลังนะครับ ระบบ Stargazing นะครับก็จะมีความสามารถในการนะครับเพิ่มพลังโจมตี เพิ่มพลังป้องกันนะครับรวมถึงเคาน์เตอร์อาชีพต่างๆด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับในส่วนของการอัพเนี่ยเราจะต้องใช้ XP ในการอัพด้วย เราจะเสียค่า XP นะครับต่อหนึ่ง power point นะครับผมพอกดปั๊บเนี่ยเราก็จะได้ power point เพิ่มขึ้นมา สามารถนำไปอัพเพิ่มเติมได้ และนอกจากตรงนี้แล้วนะครับจะยังมีความสามารถของอาชีพเราอีกนะครับนั่นก็คือทางด้านขวาสุดนะครับเห็นไหมครับ Rune Knight Dragon Spear Rune เรากดเข้าไปนะครับแล้วก็กดตรงลูกศรหมุนเนี่ยนะครับมันจะมีนะครับให้เราเลือก สอง ฝั่งนะครับซึ่งจะเป็นสายต่างๆ ให้เราได้เล่นนะครับอย่างอันนี้เนี่ยนะครับ Rune Knight Dragon Spear กับ Rune Knight Dragon Sword Rush นะครับผมแต่ละสายเนี่ยนะครับก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันออกไป แต่ว่าจะมีบางสกิลนะครับที่อาจจะเหมือนกันในบางอาชีพนะครับอ่าเราจะมาเริ่มกันที่ Dragon Spear Rush นะครับว่ามีอะไรบ้างในโทเทมนะครับเวลาที่เราอัพไปเนี่ยก็จะบวก เอ ที เค บวกคีแล้วก็ เอ เอส พี ดี ด้วยนะครับผมแล้วก็เราสามารถที่จะอัพเลเวลของโทเทมนะครับหรือว่า Stargazing ตรงนี้เพิ่มเติมได้อีกด้วย เราจะใช้พวกเศษขยะในการกดอัพนะครับผมใครที่ไม่รู้ว่าจะใช้อะไรผมแนะนำเป็นพวกสมุดอัพสัตว์เลี้ยงก็ได้นะครับและในส่วนของการอัพเนี่ยนะครับมันจะมีจำกัดด้วยนะครับซึ่ง EXP เนี่ยมันจะมีตัวคูณอยู่นะครับซึ่งถ้าเรายิ่งอัพเยอะนะครับผมตัวคูณเนี่ยมันก็จะยิ่งลดลงไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราเนี่ยจะต้องอัพแบบจำกัดต่อวันอ่าไม่เช่นนั้นเนี่ยมันจะเปลืองมากๆเลย เมื่อเราอัพมาแล้วนะครับเราก็จะได้ค่านะครับความสามารถจากโทเทมมา นั่นก็แปลว่าบางสายเนี่ยจะทำพวกค่าคีแล้วก็ เอ เอส พี ดี เนี่ยง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของ Rune Knight สายดาบนะครับก็จะเป็น เอ ที เค แล้วก็พวกธาตุนะครับมีไฟ มีน้ำแล้วก็มีลมนะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของ Dragon Spear Rush กันก่อนนะครับว่าความสามารถเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ ในหน้าของความสามารถนะครับมันจะมีอยู่ที่เลเวลยี่สิบนะครับสี่สิบ หกสิบ แปดสิบ แล้วก็ หนึ่งร้อย นะครับเราจะต้องอัพเลเวลของโทเทมนะครับให้ถึงก่อนแล้วถึงจะปลดล็อกโทเทมต่างๆได้ อย่างตัวนี้นะครับโทเทมอยู่ที่เลเวลยี่สิบหกนะครับก็ปลดมาที่อันแรก และโทเทมนะครับจะมีระยะเวลาในการหมดด้วยนะครับผมเราจะต้องต่อระยะเวลาโดยใช้วัตถุดิบเช่นเดียวกับการอัพโทเทมนะครับ กดต่อเวลาเลยครับปึ๊บพอต่อเวลาแล้วนะครับความสามารถเนี่ยก็จะถูกใช้งานและจะหมดอีกทีก็ต่อเมื่อ เจ็ด วันต่อมานั่นเองนะครับสกิลอันแรกนะครับที่โทเทมเลเวลยี่สิบนะครับตรงนี้อธิบายไว้ว่าเมื่อเราโจมตีศัตรูนะครับโดยใช้สกิลของหอกนะครับจากสกิล Rune Knight จะลด cooldown สกิล Inward Scale ลงนะครับหนึ่งวินาทีต่อหนึ่งสกิล Inward Scale ก็คือสกิลนะครับมังกรพ่นลมออกมานั่นเอง ซึ่ง Knight หอกเนี่ยจะใช้คู่กับสายลมนั่นเอง เมื่อมังกรพ่นลมนะครับจะทำให้สกิลของสายหอกเนี่ยมันแรงขึ้นครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ ซึ่งสกิล Inward Scale เนี่ยครับจะเป็นสกิลสีเขียวๆนั่นเองนะครับ เมื่อเราใช้แล้วเนี่ยลักษณะจะเป็นแบบนี้ก็จะมี cooldown เมื่อเราใช้สกิลหอกนะครับ cooldown ก็จะลดลงนะครับสังเกตเลย แต่ถ้าหากว่าเราใช้สกิลนะครับผมซึ่งเป็นสกิล Spear Stepping นะครับจะโจมตีหลายฮิตมากๆเลย อันนี้เนี่ยจะนับเป็น หนึ่งฮิตต่อ หนึ่ง วินะครับ เมื่อเราใช้เสร็จนะครับ Inward Scale นะครับก็จะ cooldown เสร็จแล้วเราก็จะสามารถใช้สกิลหอกเนี่ยได้แรงขึ้นต่อเนื่องเลยนะครับ ความสามารถต่อมานะครับผมความสามารถที่โทเทมเลเวลสี่สิบนะครับตรงนี้อธิบายไว้ว่าในทุกๆ หนึ่ง แต้มนะครับผมของ stack มังกรเนี่ยเราจะได้ เอ เอส พี ดี มานะครับผม ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็จะได้ damage มาอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยเราสามารถเก็บ stack ได้ทั้งหมด สี่ stack เลยนะครับ stack ของมังกรนะครับก็จะขึ้นก็ต่อเมื่อเราใช้สกิลมังกรนั่นเองนะครับก็จะเป็นรูปมังกรแบบนี้เราสามารถเก็บได้ทั้งหมด สี่ stack นะครับ และ stack เนี่ยจะคงอยู่ต่อไปนะครับ ถ้าหากว่าเรากดแปลงร่างนะครับ อ่าเห็นไหมครับ stack ก็จะคงอยู่ต่อไป damage ของเราเนี่ยนะครับก็จะคงอยู่นะครับจนกว่า stack ไฟเนี่ยนะครับมันจะลดจนเหลือศูนย์ความสามารถอันที่ สาม จากโทเทมนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะต้องมีโทเทมที่เลเวลหกสิบ นะครับ ความอธิบายนะครับ อธิบายไว้ว่าเมื่อเรากดแปลงร่างของสกิลมังกรนะครับ damage จากสกิลของเราเนี่ยจะแรงขึ้นทั้งหมด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ส่วนความสามารถนะครับที่เลเวลแปดสิบ กับเลเวลหนึ่งร้อย ของโทเทมนะครับยังไม่ได้เพิ่มเข้ามานะครับ ตรงนี้เนี่ยเราจะต้องรอทางเซิร์ฟเวอร์อัปเดตก่อน สลับมาเป็นของสายดาบกันบ้างนะครับ สายดาบเนี่ยก็จะอยู่ทางด้านขวานะครับ แน่นอนนะครับจะเป็นพวกสกิลธาตุนะครับ ไฟน้ำแล้วก็ลมแรงขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีบวก เอ ที เค ด้วย ในส่วนของเลเวลของโทเทมนะครับ ความสามารถต่างๆเนี่ยครับจะมีแค่อันแรกนะครับที่แตกต่างกัน ส่วนเลเวลนะครับสี่สิบ กับเลเวลหกสิบ เนี่ยจะเหมือนกับส่วนของหอกเลยที่แปลงร่างนะครับ แล้วก็จะสกิล damage แรงขึ้น หรือว่าเลเวลสี่สิบ นะครับ เวลาที่เรามีแต้มของมังกรเนี่ยก็จะตีเร็วตีแรงนะครับ อันนี้เนี่ยลืมอธิบายไปว่ามันนับ Basic Attack นะครับ แล้วก็สกิลของสายดาบด้วย ทีนี้นะครับในความสามารถนะครับอันแรกที่ เลเวล ยี่สิบ นะครับของสายดาบอธิบายไว้ว่า เวลาที่เราใช้นะครับโจมตีธรรมดานะครับหรือว่าใช้สกิล Gale Blade นะครับจะมีโอกาส สามเปอร์เซ็นต์นะครับจะทำให้มังกรนะครับผมพ่นไฟออกมาอัตโนมัตินะครับทางธาตุไฟ น้ำและก็ลมเลยครับ ในด้านของ Stargazing นะครับเราพูดจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของ Energy Matrix หรือว่าระบบจิ๊กซอว์หรือรังผึ้งก็แล้วแต่นะครับระบบ Energy Matrix นะครับในคลิปวิดีโอนี้ผมจะไม่อธิบายแบบครบถ้วนนะครับ แต่จะพูดให้คร่าวๆก็แล้วกันนะครับ ระบบ Energy Matrix นะครับจะเพิ่มความสามารถให้กับเราในทุกด้านเลย ไม่ว่าจะเป็น พี วี พี พี วี อี หรือว่าจะเคาน์เตอร์อาชีพต่างๆนะครับ ค่า cri นะครับ ค่า damage ค่าเจาะเกราะ ค่า damage โจมตีไกล มีทั้งหมดเลยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยจะยังมีความสามารถด้านในจิ๊กซอว์ย่อยอีกด้วยนะครับ และก็ที่สำคัญเลยนะครับ ถ้าหากว่าเราใส่จิ๊กซอว์แบบ เจ็ด ชิ้นนะครับผมในสีเดียวกันได้ เราจะปลดล็อกช่องตรงนี้ด้านล่างนะครับ แล้วก็จะสุ่มความสามารถมา ซึ่งไอความสามารถตรงนี้นะครับ เราสามารถดูตรง skill pool ได้ เมื่อเรากดแล้วเนี่ย มันจะดูลักษณะคล้ายๆกับโคของเฟือง นั่นแหละครับ ความสามารถของคลาสสามหรือว่า roo ไนท์เนี่ย มันจะไปอยู่ตรงนี้นั่นเองครับ ทางด้านล่าง ความสามารถนะครับของคลาสสามเนี่ยจะเพิ่มเข้ามา หก อันนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับคลาสสายสองที่ไม่ได้ย้ายมาจะเสียเปรียบในเรื่องของตรงนี้ด้วยนะครับ รวมถึง Stargazing ที่เพิ่งพูดไปเมื่อกี้นี้ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะมาดูความสามารถกันนะครับว่า Energy Matrix ของแต่ละอาชีพเนี่ยมีอะไรบ้าง อันนี้เป็นของ Rune Knight นะ อันแรกนะครับ Lava Burst ทุกครั้งนะครับที่เราเสียเลือดไป ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ จะเพิ่ม damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ให้กับสกิล Explosive Blade นั่นเองนะครับ สกิล Explosive Blade ก็คือสกิลนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งจะทำ damage เป็นวงกว้างลักษณะนี้ครับ เท่ากับว่ายิ่งเราเสียเลือดเยอะนะครับ สกิลนี้เนี่ยก็จะแรงขึ้นครับ ความสามารถอันต่อมานะครับผมก็คือ Speed Gale ความสามารถนี้นะครับจะทำให้ Gale Blade นะครับตีแรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะตีเร็วขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยครับในขณะที่เราแปลงร่าง หลายคนอาจจะยังสงสัยนะครับว่า Gale Blade คืออะไร สกิล Gale Blade ก็คือสกิลที่โจมตีธรรมดานั่นแหละครับแต่ว่าการโจมตีธรรมดานะครับเมื่อเราแปลงร่างเนี่ยมันจะถูกเปลี่ยนเป็น Gale Blade นั่นเอง Gale Blade นะครับลักษณะจะประมาณนี้นะครับแปลงร่างนะครับการโจมตีนะครับก็จะเป็นการโจมตีไกลแบบนี้เราจะเรียกว่า Gale Blade นะครับ นั่นก็แปลว่าความสามารถนั้นจะทำให้การโจมตีนี้แรงขึ้นและก็เร็วขึ้นด้วยนะครับ เอาละครับเรามาดูอันต่อมาเลย อันต่อมาก็คือ Spear Barrage นะครับเวลาที่เราโจมตีด้วยสกิล Hundred Spear นะครับจะมีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ที่สกิลนี้เนี่ยจะสร้าง damage แบบ สอง เท่าสกิล Hundred Spear ก็คือสกิลนี้นะครับ สกิลนี้นะครับสามารถติด critical ได้ด้วยนะครับแล้วก็เวลาที่เราใช้ Berserk หรือว่าแปลงร่างสกิลนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับเมื่อเราใช้ Hundred Spear ตอนที่แปลงร่างนะครับวงของสกิลเนี่ยมันก็จะกว้างขึ้นแล้วก็จะแรงขึ้นด้วยครับ ความสามารถอันต่อมานะครับผมด้านล่างแล้วนะฮะ Force of Holy Spear นะครับความสามารถอันนี้เนี่ยเวลาที่เราใช้ Fast Stabbing นะครับจะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับที่จะสร้าง damage แบบ สอง เท่าสกิล Fast Stabbing นะครับก็คือสกิลอันนี้นั่นเอง สกิลนี้เราสามารถติด critical ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ความสามารถอันต่อมานะครับผม Inferno Annihilation นะครับ ความสามารถอันนี้เนี่ยเวลาที่เราใช้สกิลพ่นไฟนะครับผมของมังกรเนี่ยก็จะลดนะครับผมการที่เราจะได้รับ heal เนี่ยลง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆก็คือเป็นการตัด heal ลงนั่นเองนะครับ ก็จะได้รับ heal เบาลงนะครับสำหรับศัตรูนะ แล้วก็สกิลนี้นะครับยังจะสร้าง damage เผาไหม้แรงขึ้นอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยครับ ความสามารถอันสุดท้ายนะครับผม Dragon Soaring นะครับ อันนี้เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยใช้สกิลพวกหอกแรงขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เป็นเวลา ห้า วิหลังจากที่เรากดแปลงร่างมังกรครับ เป็นไงกันบ้างครับกับความสามารถคลาสสามของอาชีพ Rune Knight นะครับ ชอบกันหรือเปล่านะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับคนที่กำลังหาข้อมูลในเกม Ragnarok Origin อยู่นะครับ คิดว่าน่าจะเป็นตัวเลือกได้นะครับว่าเราจะไปเล่นอาชีพไหนดีในตอนที่คลาสสามเข้านะครับ แล้วก็สำหรับคอนเทนต์นี้นะครับจะไม่จบเพียงแค่อาชีพนี้นะครับ จะยังมีอาชีพอื่นด้วย เพื่อนๆนะครับอยากเห็นอาชีพไหนอีก คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ